ลายการรวมหมู่รวมพวกของพวกเรา นะครับ ตัวแทนมาแล้ว รัฐมนตรีคนเดิม นะครับมาแล้วนะครับโอเคครับ เราต้องการ ความรับผิดชอบ นะครับต้องการ ความร่วมมือนะครับ กับ รัฐมนตรีกับรัฐบาลนี้ ในการชี้แจง ร่างกฎหมายฉบับนี้ นะครับ โอเคครับนะครับขอบคุณมากครับตบมือให้รัฐมนตรีหน่อยครับ
สวัสดีผู้ติดตามแฟนเพจสำนักข่าว INN นะคะตอนนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันที่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลนะคะซึ่งในวันนี้ทางกลุ่ม เครือข่ายองค์กรภาคประชาสังคม กลุ่มขบวนการต่อต้านร่างกฎหมายทำลายการรวมกลุ่มของประชาชนนะคะ
ดีครับดีครับ
ที่มีการเดินทางจากบริเวณด้านหน้าองค์การสหประชาชาติหรือ UN นะคะที่มีการมาปักหลักบริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลนะคะยุติการผลักดันร่างพรบการดำเนินกิจกรรมขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไรนะคะซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะคุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการมาเจรจาพูดคุยกับ กลุ่มมวลชนรอบนึงแล้วนะคะและขณะนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและทางคุณอนุชานะคะพร้อมทีมปลัดสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะที่เดินทางมาพร้อมกันเพื่อที่จะแจ้งผลกับทางกลุ่มมวลชนนะที่มาปักหลักรอการปักหลักชุมนุมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะกำลัง เตรียมนำรั้วนะคะออกเพื่อที่จะให้คุณอนุชานะคะเข้าไปพูดคุยแจ้งผลกับทางกลุ่มมวลชนนะคะที่มาปักหลักรอกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ โดยมีการเดินทางมาปักหลักชุมนุมเพื่อ คัดค้านพรบการดำเนินกิจกรรมขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไรและกฎหมายทุกฉบับที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการรวมกลุ่มของประชาชนนะคะซึ่งทางกลุ่มนะคะมองว่าเป็นกฎหมายที่พยายามจำกัดควบคุมการรวมกลุ่มของประชาชนในการแสดงออก
พี่น้องครับ
ซึ่งความคิดเห็นสิทธิและเสรีภาพต่างๆนะคะ
พี่น้องรัฐบาลเราต้องการรูปแบบการพูดคุยเหมือนเดิมเหมือนตอนเช้า นั่งคุยกัน นะครับเดี๋ยวเราจะมีผู้ดำเนินรายการเราจะใช้ไมค์ด้วยเพื่อจะทำให้พี่น้องทุกท่านได้ยิน นะครับ เราจะใช้การ ให้ตัวแทนพี่น้องได้ดำเนินรายการซักถาม นะครับกับตัวแทนรัฐบาลว่า ความคืบหน้า กับเรื่อง
ซึ่งในอีกสักครู่นี้นะคะทางคุณอนุชานะคะก็จะเข้ามาเพื่อร่วมพูดคุยกับกลุ่มมวลชนนะคะหลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะมีการ
ข้อเรียกร้องนี้ของเราในการยกเลิกร่างกฎหมายทำลายการรวมกลุ่ม ไปถึงไหนแล้วได้นำเสนอสู่ครม. หรือไม่อย่างไร นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีครับนะครับที่เราจะลอง
มาพูดคุยกับ ทางมวลชนรอบหนึ่งแล้วนะคะซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากที่คุณอนุชานะคะเป็นตัวแทนรัฐบาลในการรับมอบหนังสือและเป็นผู้เจรจานะคะซึ่งคุณอนุชาได้ระบุว่าขอรับเรื่องไปและจะขอเวลาศึกษา1เดือนนะคะแต่ทางมวลชนไม่พอใจเนื่องจากเคยมายื่นหนังสือดังกล่าวแล้วนะคะตั้งแต่วันที่
มานั่งพูดคุยเจรจากัน นะครับ
24 มีนาคมที่ผ่านมาโดยคุณอนุชาระบุว่าจะรับไปพิจารณาแต่ไม่สามารถตอบได้นะคะเพราะจะต้องหารือกับคณะรัฐมนตรีก่อนนะคะซึ่งทางมวลชนก็ระบุว่าจะปักหลักชุมนุมจนกว่าจะได้ข้อยุตินะคะ
พี่น้องครับพี่น้อง พี่น้องที่ไม่ใช่กาดนะครับพี่น้องมวลชนของเรานะครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ถือว่า ขณะนี้นะคะก็เสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทางคุณอนุชาก็เลยเตรียมที่จะมาพูดคุยกับทางกลุ่มมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ที่อยู่ตรงแถวข้างหน้าทั้งหมด ขอให้นั่งลงครับ แนวป้ายครับตรงแนวป้ายนะครับพี่น้องแนวป้าย เป็นต้นไปขอให้นั่งลงครับยกเว้นพี่น้องกาดครับ ยกเว้นพี่น้องกาด พี่น้องทีมเจรจากับพี่น้องกาดไม่ต้องนั่งลง
ซึ่งขณะนี้นะคะก็ทางทีมเจรจานะคะก็จัด เพื่อที่จะพูดคุยกับทางคุณอนุชา ในอีกสักครู่นี้นะคะ
พี่น้องสื่อมวลชนรบกวนเล็กน้อยครับพี่น้องยูทูบเบอร์ทั้งหลายพี่น้องสื่อมวลชน ทุกสำนัก
ซึ่งขณะนี้ทางคุณอนุชานะคะเดินทางมาพร้อมกับ
รบกวนเล็กน้อย ขอให้ขยับออกไปเล็กน้อยครับ
ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมกับรองปลัดนะคะที่เดินทางมา
เพื่อเราจะได้ตั้งตรงตั้ง วงล้อมนั่งคุยกันดีๆ
หลังจากการเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะเพื่อที่จะแจ้งผลกับทางผู้ชุมนุม
พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องยูทูบเบอร์ทั้งหลายครับ ขยับออกมาครับขยับออกมา
ที่มารอ ชุมนุมปักหลักชุมนุมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ
ขอความร่วมมือสักเล็กน้อยครับเพื่อเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเราได้เข้าไปนั่ง ฟังนั่งพูดคุยกับรัฐมนตรี นะครับพี่น้องตำรวจครับขอชี้แจงอย่าง ด้วย ข้อสัตย์จริงของเรานะครับ บอกเป็นครั้งที่100แล้วนะครับไม่ต้องกังวลครับเราไม่เข้าไปครับทำเนียบดังนั้นเปิดนะครับเปิดเพื่อจะให้เปิดการพูดคุยกันไม่ต้องกังวลใดๆหรอกเราไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เปิดสักที ไอ้นึกจะปิดหาที่แตกยัง
ซึ่งขณะนี้นะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เปิดรั้วเหล็กนะคะหลังจากที่มีการปิด
เราไม่ไปหรอก
มาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ขี้เกียจไป ไม่อยากเจอหน้าประยุทธ์
โดยทางมวลชนระบุว่า
เราเกลียดหน้ามัน
ไม่มีทางเข้ามาเป็นอันขาดนะคะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดประตู
พี่น้องรัฐมนตรีพี่น้องตำรวจไม่ต้องเกรงครับนะครับพี่น้องประชาชนมีอำนาจมากกว่าเราเยอะมีอาวุธยุทโธปกรณ์กับเราเยอะกว่าเราเยอะ ถ้าเราจะทำอะไรเราไม่มาทำแบบนี้ นะครับ เรามา แบบนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าเราต้องการ
ซึ่งขณะนี้นะคะก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะตรึงกำลังอยู่บริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลนะคะ
การพูดคุยการหารือ สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานท่านจะเห็นว่าเรามากันแค่สองคน
ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากที่มีการ
เปิดดีๆไม่ต้องเกรง
นัดชุมนุม
สร้างบรรยากาศการพูดคุยดีๆ
ของกลุ่มมวลชนนะคะ
ท่านพูดคุยกันมายังไงก็พูดเนี่ยเอาตำรวจมาขวางเนี่ยเอามาขวางหาที่แตกยัง เอาออกไป มาขวางชาวบ้านที่เขาจะนั่งล้อมวงคุยกับรัฐมนตรี มาพูดคุยกันดีๆครับอย่าเกรง อย่ากังวลใดๆทั้งสิ้น
ฮัลโหล
ไม่มีอะไรเลย
โอเค ย้ำกันอีกรอบนะคะ พวกเรามาในนามของขบวนต่อต้านกฎหมายทำลายการรวมกลุ่มของประชาชนตอนนี้เนี่ยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุชา ใช่ไหมคะคุณอนุชาไปไหนแล้วคะ คือตอนนี้เนี่ยอยากจะให้ภาพ คือตั้งแต่เมื่อเช้าเราก็บอกว่าถ้าการเจรจาต้องเป็นแบบสันติเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องตำรวจ ใช่ คือได้ข่าวมาบอกว่า รัฐบาลเนี่ยแจ้งไปทางกระทรวงการต่างประเทศ ว่าอยากจะให้มีภาพเจรจา แต่การเจรจาจะต้องไม่มีควบคุมฝูงชน จะต้องไม่มีตำรวจจะต้องไม่มีรถจีโน่ คราวนี้เนี่ยเมื่อเช้าจำได้ไหมคะว่าตัวแทนของขบวนเนี่ยฝากท่านรัฐมนตรีประจำสำนักรัฐมนตรี ไปเรียนครม.เอาข้อเสนอของขบวนเข้าครม.พี่น้องรอตั้งแต่บ่ายโมงตอนนี้จะบ่ายโมงจะ2 โมงแล้วค่ะมัน1 ชั่วโมงแล้ว เราต้องการให้ท่าน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกแจ้งมาเลยค่ะว่าตกลงได้เอาเข้าครม.ไหมแล้วครม.จะมีมติยกเลิกกฎหมายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการควบคุม องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรหรือเปล่าดิฉันจะเอาไมค์ให้กับท่านรัฐมนตรีแล้วนะคะเชิญค่ะ ไม่ค่ะท่านรัฐมนตรีต้องแจ้งเลยค่ะเชิญค่ะ
โอเค นั่งคุยกันจับเข่าคุยกัน
ซึ่งขณะนี้นะคะคุณอนุชาก็นั่งลงนะคะเพื่อพูดคุยกับมวลชนนะคะ
โอเคค่ะ คนเยอะแล้วพี่น้องก็ใจจดใจจ่อ ว่ารัฐมนตรีจะชี้แจงว่ายังไง คำถามของพวกเราเป็นคำถามเดิมนะคะเมื่อเช้าเราฝากไปให้ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกไปเรียนครม.เพราะกฎหมายตัวนี้เนี่ยเป็นครม.ที่เป็นคนออก เราอยากจะทราบว่าวันนี้เนี่ยครม.ได้เอาเรื่องนี้เข้าประชุมครม.ไหม และจะยกเลิกกฎหมาย ยกเลิกมติครม.ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่าแค่นี้นะคะสั้นๆมี2ประเด็นเชิญรัฐมนตรี
ครับ ฮัลโหลครับดังไหมครับ ครับก็ กลับเรียนพี่น้องที่เคารพอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากเมื่อเช้านะครับที่ผมมารับเรื่องจากพวกเรานะครับในสิ่งที่พวกเราเรียกร้อง ที่พวกเราเรียกร้องก็เป็นไปตามที่ท่านพูดนะครับแต่สิ่งที่ผมได้รับเรื่องไปผมก็รับเรื่องไปแบบตรงไปตรงมานะครับไม่มีเล่ห์เหลี่ยมผมคิดทำอะไรผมก็ทำแบบตรงไปตรงมานะครับโดยผมนำเรื่องนี้ได้เข้าไปเรียนชี้แจงต่อครม.ว่าพี่น้องนะครับได้เรียกร้องมาตามนี้นะครับทางครม.ก็รับทราบตามนี้นะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับในบทสรุปที่ว่าขั้นตอนของกฎหมายนั้นนะครับมันยังไม่ใช่ถึงเวลาที่ กฎหมายฉบับนี้นะครับจะคลอดออกมาหรือไม่อย่างไรนะครับขั้นตอนของกฎหมายฉบับนี้นะครับยังอยู่ในกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับที่ต้องเป็นองค์รวมส่วนรวมนะครับถึงจะมีข้อกำหนดออกมากฎหมายฉบับนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะผ่านความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนหรือไม่อย่างไรนะครับผมกลับเรียนตรงไปตรงมานะครับ
เดี๋ยวนะคะท่านต้องกลับเรียนกลับไปตรงไปตรงมาเพราะว่าพี่น้องรอมาชั่วโมงนึงแล้วค่ะมันร้อน
ยังไม่รู้ว่าจะ ผ่านความคิดเห็นจากประชาชนหรือไม่
เรารู้ว่ากระบวนการรับฟังความคิดเห็นที่ไม่ตรงไปตรงมาของพม.เนี่ยสิ้นสุดเมื่อวันที่30 เมษายน แล้วถ้าคณะรัฐมนตรีอ่านหนังสือที่ขบวนได้ยื่นไปแล้วเนี่ยเราบอกไปแล้วว่าขบวนการรับฟังความคิดเห็นมันไม่ชอบธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องชี้แจงกระบวนการใดๆค่ะเราต้องการคำตอบ2คำตอบได้เอาประเด็นนี้เข้าประชุมครม.ไหมแล้วสั้นๆชัดๆตรงไปตรงมาว่าครม.มีมติว่ายังไงเชิญค่ะ
ครับก็อย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะครับตรงไปตรงมาเหมือนกัน
หมายความว่าคณะรัฐมนตรีจะยังคง
นะครับว่า ได้รับทราบนะครับว่า
จะยกเลิกกฎหมายนี้ไหมคะ
สิ่งที่เรา เรียกร้องจะยกเลิกกฎหมายนี้หรือไม่อย่างไรนะครับก็อย่างที่ได้เรียนนะครับว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มีการพูดคุยกันเนี่ยนะครับยังไม่มีการเอากฎหมายนี้เดินหน้าอย่างแน่นอนนะครับว่าจะเข้าสภา
อันนั้นไม่พอค่ะท่านเราต้องการให้ยกเลิกมติครม.ว่ามีกฎหมาย
ก็ สิ่งนี้นะครับเป็นกระบวนการขั้นตอนนะครับตามกฎหมาย เป็นกระบวนการขั้นตอนตามกระบวนการพิจารณาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอย่างไรในฐานะที่ผมก็เป็นประชาชนคนไทยเหมือนกับพวกเรา
ไม่ท่านเป็นรัฐมนตรี
นะครับผมไม่ใช่ก็เป็นรัฐมนตรีก็เป็นประชาชนนะครับที่ต้องดำเนิน
ท่านคะ ในเมื่อมีมติครม.ได้ก็ต้องยกเลิกมติครม.ได้พี่น้องปรบมือหน่อยค่ะ
ตาม นะครับ ครับ ก็มารับฟังกันนะครับก็อย่างที่พูดนะครับก็ถ้าเกิดว่าพวกเรานะครับต้องการที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับพวกเราก็ตั้งตัวแทนนะครับในการทำงานร่วมกัน
ไม่เอาค่ะท่านอันนี้ชัดแต่เช้าแล้วค่ะ
เป็น คือ
ดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะถ้าพวกเราฟังตั้งแต่เช้าเนี่ยขบวนนี้บอกแล้วว่าไม่ตั้งคณะทำงานอะไรทั้งสิ้นตั้งคณะทำงานกันมา8 ปีแล้วค่ะไม่มีใครได้ทำงานจริงจังเพื่อประชาชน
ก็พวกเราเชิญผมมาใช่ไหมครับ
ข้อเสนอนี้ไม่เอาค่ะท่าน ใช่ค่ะ
เพื่อหาข้อยุติร่วมกัน
เพื่อจะให้ท่านบอกว่าตกลงครม.เอาเข้ามติครม.ไหมคะ
ถูกไหมครับไม่เดี๋ยว เราเชิญผมมาเนี่ยเพื่อหาข้อยุติร่วมกันถูกไหมครับ
ไม่ได้หาตอนนี้ท่านตัดสินใจไม่ได้
ถ้าเกิดว่าท่านบอกว่ามันไม่มีข้อยุติผมก็อยากกราบเรียนพี่น้องนะครับตรงแบบตรงไปตรงมานะครับเราก็ไม่ได้มีข้อขัดข้องหรือข้ออะไรนะครับและสิ่งที่พูดก็ไม่ได้บอกว่ากฎหมายนี้จะต้องเดินหน้าต่อไปหรือไม่อย่างไรก็กราบเรียนตรงไปตรงมาไม่มี
รัฐบาลกล้าออกอะไรที่เป็นทางการกับเราไหมคะ
อะไรแอบแฝงนะครับ
รัฐบาลกล้าออกเป็นลายลักษณ์อักษรไหมคะว่าจะไม่เดินหน้ากฎหมายนี้ต่อไป
ก็ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ที่ท่านพูดนะตรงไปตรงมานะ มันจะเปลี่ยน มันจะเป็นจุดของท่านก็จุดเดิมนะครับก็ตรงไปตรงมานะครับ
ท่านคะ ดิฉันไม่ได้รู้สึกว่าจะตรงไปมากกว่านี้ได้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ตรงไปตรงมามากกว่านี้ละถ้าท่านบอกว่ากฎหมายนี้มันจะไม่เดิมเนินต่อเนี่ยซึ่งมันเป็นสัญญาปากเปล่าไงคะท่าน
มันไม่ใช่กฎหมายนี้เป็นอย่างไรนะครับแต่มันต้องดำเนินการตามกระบวนการนะครับตอนนี้ขั้นตอน
มันหมายความว่าไงคะท่าน
มันจะเป็นอย่างไรเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับผม สิ่งที่ผมบอกนะครับถ้าประชาชนไม่เอาท่านไม่ต้องห่วงครับกฎหมายฉบับนี้ไม่มีทางผ่านครับ
แต่มันมีสัญญาณ โอเคสรุปว่าไม่มีความคืบหน้าสรุปว่าเราได้ฟังท่านมาชี้แจงว่ากฎหมายไม่น่าจะไปต่อเราได้เท่านี้เนาะ ใช่ไหมคะ ท่านมีอะไรที่จะให้เรามากกว่านี้ไหมคะ
ก็สิ่งที่บอกให้พวกเราก็คือความจริงใจที่ผมมานั่งอยู่ณตรงนี้
ดิฉันไม่ได้พูดเองแต่ว่าเข้าใจว่าได้ยินพี่น้องมวลชนหมดเลยบอกว่าถ้าจริงใจก็ต้องมีมติว่ายกเลิกกฎหมายนี้ โอเค สรุปว่าขออนุญาตสรุปเลยนะคะเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าพี่น้องมารอเป็นชั่วโมงแล้ววันนี้ทั้งวันละ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแถลงข่าวจากขบวนอยู่แล้วค่ะขออนุญาตสรุปแบบนี้ว่าเข้าใจตรงกันอาจจะไม่ตรงกันเนาะเพราะว่าเราไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่ดิฉันเข้าใจว่าประชาชนที่นี่เนี่ยขบวนต้านกฎหมายนี้เนี่ยเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีบอกว่ามีการหารือในครม.อันนี้ถูกไหมคะ อันนี้มีการหารือในครม.อันนี้เป็นการแจ้งกันปากเปล่าเนาะ มีการหารือในครม.ท่านบอกว่าถ้าประชาชนไม่เห็นด้วยเนี่ยกฎหมายก็ไม่น่าจะไปต่อแต่ต้องมีกระบวนการ อันนี้ตามนี้เนาะไอ้ที่เราได้ยินแต่พวกเราก็แจ้งกลับไปบอกว่า หนังสือของเรา ตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคมที่คม.เนี่ยแจ้งไปชัดว่าขอให้ยกเลิกกฎหมายทุกฉบับ ยกเลิกมติครม.เพราะกฎหมายฉบับนี้พิเศษตรงที่ครม.เป็นคนออกเองครม.เห็นชอบในหลักการว่าจะต้องมีกฎหมายควบคุม องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ใช่ไหมคะแล้วก็มาอีกรอบ 4 มกราคม เราเรียกร้องให้ยกเลิกมติครม.ทุกฉบับที่เกี่ยวข้องกับพรบควบคุมองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร วันนี้เนี่ยท่านบอกว่ามีการหารือ แล้วก็ถ้าประชาชนไม่เห็นด้วยก็ไม่น่าจะไปต่อแต่ก็มีความย้อนแย้งอยู่เพราะท่านบอกว่ามันต้องไปตามกระบวนการของกฎหมายวันนี้ดิฉันได้เท่านี้
เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับคือโดยสรุป ผมคิดว่า เรายังพูดไม่ได้นะครับว่ากฎหมายมันได้เป็นที่รับทราบ ในครม.ในการประชุมวันนี้นะครับท่านเพียงแต่เล่าให้ฟังว่าได้ไปแจ้งแล้วนะครับเพราะว่าถ้ารับทราบอย่างน้อยก็จะมีเอกสารที่เป็นทางการ
มันต้องมีมติครม.
ในที่ประชุมที่เป็นมติครม.ซึ่งอันนี้ อาจจะมีความหมายที่เหมือนกันหรือแตกต่างจากที่รัฐมนตรีได้พยายามอธิบายพวกเรานะครับแต่ว่าในความหมายของท่านรัฐมนตรีเนี่ย กฎหมายฉบับนี้ยังไม่เข้าสู่กระบวนการ ซึ่งจะเป็นไปตามขั้นตอนซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่เราเองก็ยังไว้วางใจไม่ได้ว่ากฎหมายมันจะหยุดหรือไม่หยุดนะครับซึ่งโดยอำนาจเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นอำนาจของรัฐมนตรีนะครับของครม.เพราะว่าเป็นกฎหมายที่ครม.พยายามผลักดันเองแล้วข้อเรียกร้องเราก็ชัดเจนมากว่า อยากจะให้ครม.เนี่ยนะครับแสดงความจริงใจโดยการมีมติและก็ทบทวนมติที่เคยมีเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับก็คือยกเลิกไปเลยนะครับเพื่อที่จะไม่เดินหน้าตรงนี้ต่อแต่ท่านก็ยังยืนยันว่า กระบวนการยัง ดำเนินการอยู่โดยกระทรวงพมใช่ไหมครับซึ่งหลังจากนี้หมายถึงว่ากระทรวงจะทำสรุปทั้งหมดมาแจ้งกับทางครม.นั่นหมายถึงว่ากระบวนการก็ยังเดินปกติ ใช่ไหมฮะคือมันก็จะย้อนแย้งกับสิ่งที่ท่านบอกว่าอาจจะไม่มีการดำเนินการแล้ว ทีนี้ถ้าท่านบอกว่าจะไม่มีการดำเนินการแล้วแต่ว่ามันยังเดินการปกติเนี่ยมันจะอธิบายเรื่องนี้ให้มันชัดเจนขึ้นได้ยังไงและมันจะมีหลักประกันอะไรเมื่อกี้พวกเราก็ถามว่า มันจะมีเป็นลายลักษณ์อักษรไหมที่บอกว่าจะไม่เดินหน้าต่อไม่ใช่แค่การมาพูดว่ามันไม่เดินหน้าต่อแล้วท่านบอกว่าท่านแสดงความจริงใจเลยมานั่งกับพวกเราซึ่งมันไม่พอไงครับ ครับครับท่านอาจจะให้มันชัดเจนอีกหน่อยก็ได้นะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมก็พูด ให้รับทราบแล้วนะครับก็อย่างที่เรียนนะครับด้วยเจตนาบริสุทธิ์จริงๆนะครับก็ยืนยันว่าได้ให้ข้อสังเกตกับคณะรัฐมนตรีไปแล้วนะครับเรื่องของความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้ต้องการกฎหมายฉบับนี้นะครับกระบวนการตามขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าทางกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยก็คงทราบดีนะครับว่าในเมื่อพี่น้องไม่ต้องการกฎหมายฉบับนี้นะครับเขาก็คงต้องทำเรื่องเข้ามาที่ครม.ในการที่เสนอความคิดเห็นของประชาชนแบบตรงไปตรงมานะครับซึ่งตรงนี้ ตัวกระทรวงถูกครับถ้าท่านในเรื่องนี้ท่านจะเห็น ความชัดเจนเนี่ยนะครับได้จากกระทรวงพม.ในลำดับต่อไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับในส่วนของการทำงานส่วนตัวผมเนี่ยนะครับไม่ค่อย เป็นคนที่พูดแล้วก็พูดน้อยท่านก็จะเห็นว่าผมเนี่ยในทางการเมืองเนี่ยไม่เคยออกมาว่าใครไม่เคยออกมาด่าใครไม่เคยออกมาหาเสียงใดๆทั้งสิ้นผมพูดน้อยมากเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดไปนั้นคือสัญญาประชาคมงั้นผมเป็นคนพูดน้อยจริงๆนะครับให้พวกเราได้ทราบไว้
เดี๋ยวนะคะท่านพม.ไม่มีอำนาจตัดสินใจพม.แค่รวบรวมความคิดเห็นจากประชาชน อำนาจตัดสินใจอยู่ที่ครม.ฟังไปฟังมาวันนี้ก็ยังไม่ชัดว่าท่านเนี่ยไปเรียนรัฐมนตรีเป็นส่วนตัวหรือว่าครม.เอาเข้าครม.เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือวันนี้เนี่ยใน มติครม.ที่มีการออกมาแล้วก็จริงๆท่านประยุทธ์แถลงแล้วนะคะวันนี้ก็ได้ข่าวว่าให้สื่อมวลชนเข้าไม่กี่กลุ่มในการแถลงของมติครม.เอาเป็นว่าแดดมันร้อน อยากจะสรุปประเด็นแบบนี้ก็คือท่านบอกว่ามีการเรียนแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าสรุป การประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีเขียนเรื่องนี้ไหมว่ามีการหารือไหม สองหารือว่าอย่างไร สามยกเลิกหรือไม่จนถึงนาทีนี้ไม่ต้องย้อนกลับไปพม.แล้วค่ะ อย่างที่บอกว่าท่านถ้าท่านอ่านจดหมายของขบวนพวกเราเนี่ยท่านจะเห็นว่ากระบวนการพม.ไม่ชอบธรรม เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ใช่เรื่องพม.แล้วค่ะการตัดสินใจอยู่ที่อำนาจของครม.
ขอชี้แจงนิดนึงนะ
เชิญค่ะ
คือผมธีรพัฒน์ประยุนสิทธิ์นะปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะ จริงๆก็ทำงานกับพี่น้อง NGO มาตลอดนะผมเข้าใจในสิ่งที่พวกเราพูดวันนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วกระบวนการในการนำเสนอกฎหมายเนี่ยมันมีขั้นตอนของการนำเสนอที่เป็นขั้นตอน1 2 3 4นะครับคราวนี้ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยนะครับวันนี้ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้รับทราบเบื้องต้นแล้วในส่วนของข้อเรียกร้องความเห็นของเราที่ไม่เห็นด้วย คราวนี้มันก็ต้องทำไปตามกระบวนการนะครับก็ทาง ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็รับข้อสังเกตแล้วก็ความเห็นของพวกเราเนี่ยนะครับส่งให้กับหน่วยงานต้นที่ทำต้นเรื่องมานะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะสรุปประมวลเรื่องความเห็นที่ไม่ เห็นด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็เสนอมาครม.ตามที่พวกเราได้เสนอนะครับแค่นี้ แล้วมันก็จะเป็นมติครม.ในอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะท่าน
นะอันนี้เป็นขั้นตอนตามกฎหมาย
รับทราบที่ท่านชี้แจงแต่ว่าเหมือนเดิมนะคะขบวนต่อต้านกฎหมายการรวมกลุ่มของประชาชนยื่นข้อเรียกร้องไปแล้วว่าให้คุยในครม.วันนี้ให้ครม.มีมติยกเลิกไปเลยเพราะว่าการคัดค้านพี่น้องประชาชนมีตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะไม่ใช่ว่าเพิ่งเริ่ม
ครับ
สองก็คือ จะให้พวกเรารอไปเท่าไหร่อันนี้ก็รอมาหลายเดือนหลายปีแล้วค่ะประชาชนอยากจะกลับไปร่างรัฐธรรมนูญใหม่กฎหมายตัวนี้ก็ยังพันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตจบการรับฟังการชี้แจงจากฝ่ายรัฐบาลเท่านี้เพราะเดี๋ยวตัวแทนของขบวนต่อต้านกฎหมายทำลายการรวมกลุ่มเนี่ยจะมีการแถลงข่าวปรบมือกับตัวแทนรัฐบาลหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับก็
พี่น้องเอ้ย
พยายามนะครับทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับพวกเรานะครับขอบคุณครับ
พี่น้องเอ้ย ขอบคุณรัฐมนตรีครับขอบคุณครับอ้าวพี่น้องครับขยับเข้ามาครับเดี๋ยวเราจะแถลงสวนกลับ
และนี่นะคะก็ถือว่าเสร็จสิ้นการเจรจา
นะครับแถลงโต้กลับ ตรงนั้นแหละครับยืนอยู่ตรงนั้นนะครับยืนอยู่ตรงนั้น
ระหว่างมวลชนกับคุณอนุชานาคาศัยรัฐมนตรี
ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับพี่น้องครับเชิญเข้ามาครับ
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะที่
เราจะแถลงโต้กลับ
ร่วมพูดคุยกับกลุ่มมวลชนหลังจากที่
นะครับ อย่าเพิ่งปิดครับอย่าเพิ่งปิดครับไม่ต้องกลัวครับคือ วันนี้บอกแล้วว่าไม่เข้า
ประชุมคณะรัฐมนตร
ถ้าท่านีปิดเนี่ยมันยิ่งยั่วให้เราเข้า
เสร็จสิ้นแล้วนะคะ
เนาะไม่ต้องปิดหรอก บอกแล้วว่าไม่เข้าคำไหนคำนั้น
ซึ่งทางคุณอนุชานะคะก็ได้ระบุว่าได้นำเรื่องนี้นะคะเข้าสู่ที่ประชุม
นะครับ คำไหนคำนั้น นะครับ ถ้าจะเข้าเข้านานแล้ว
คณะรัฐมนตรีเพื่อรับทราบแล้วนะคะ
นะครับ ถ้าจะเข้าเข้านานแล้ว นะฮะ พูดแล้วคำไหนคำนั้นไม่ต้องกังวลนะครับถ้าจะเข้าเข้านานแล้วนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ
ซึ่งทางคณะรัฐมนตรีนะคะก็มีการ
พี่น้องเลย พี่น้อง
รับฟังข้อคิดเห็นจากประชาชนนะคะแต่ในวันนี้นะคะก็ยังไม่สามารถออกเป็น
กลุ่มกบฏคสช. ยกเลิกพรบการรวมกลุ่ม
ข้อยุติได้นะคะเนื่องจากจะต้องนำ ข้อสรุปทั้งหมดนะคะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งนะคะถึงจะกลับมาเป็น ข้อสรุปวาระได้นะคะซึ่งทางมวลชนก็ยังรู้สึกไม่พอใจนะคะเนื่องจากมีการยื่นหนังสือมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะว่าทางกลุ่มมวลชนไม่ต้องการ ให้ดำเนินพรบฉบับนี้ต่อนะคะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็จะต้องติดตามนะคะว่าพรบฉบับนี้จะมีความเป็นไปอย่างไรนะคะเนื่องจากทางมวลชนก็ไม่ต้องการให้มีการดำเนินการเรื่องนี้ต่อนะคะ ซึ่งทางมวลชนนะคะระบุว่าอยากจะเห็นเป็นมติคณะรัฐมนตรีนะคะและจะรอดูในวันนี้นะคะว่ามี การนำเรื่องนี้เข้าจริงหรือไม่มีการหารืออย่างไรและจะยกเลิกพรบฉบับนี้หรือไม่นะคะคุณผู้ชมนะคะสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์แฟนเพจสำนักข่าว INN รวมถึงกด See First เพื่อที่จะติดตามข่าวสารของสำนักข่าว INN ได้ดิฉันณภัทร พงศ์สุภาจินภาต้องขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ